กำลังมองหาบ้านสวยโซนรามอินทราอยู่หรือเปล่าคะถ้าทุกคนกำลังตามหาอยู่ตามเมสไซมาเลย และตอนนี้เราก็อยู่ข้างในบ้านแล้วนะคะ เข้ามาสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือไฟสวยมากโถงก็กว้างมากค่ะ มุมนี้เป็นมุมวางโซฟา ซึ่งโซฟาคือใหญ่และยาวมาก เพียงพอสำหรับครอบครัวที่มีสมาชิกประมาณ 30 คนค่ะ นั่งไปเลยค่ะ ส่วนมุมนี้ก็ทำเป็นมุมดูทีวีนะคะ วางชั้นทีวี ติดตั้งทีวีได้ แต่เราไม่ได้มีให้ค่ะ แต่เรามีชุดโต๊ะรับประทานอาหารเซ็ตหรูดูแพงให้ไปเลยค่ะ โซนครัว มุมทำอาหาร เตาแก๊สไฟฟ้า เครื่องดูดควัน ซิงค์ล้างจาน ติดตั้งหมดแล้ว ส่วนมุมนู้นจะเป็นมุมซักล้างนะคะ วางเครื่องซักผ้าได้เลยค่ะ แล้วห้องน้ำข้างล่างก็คือ renovate ใหม่สวยจึ้งยิ่งกว่าโครงการใหม่ค่ะ แล้วบันไดก็คือสีเหมือนแบบคาปูชิโน่คืออยากกินกาแฟมากตอนนี้ สีสวยมินิมอลมินิใจ
พี่เม็ดหนูกำลังถ่ายอยู่นะ
เอาเหรออ่ะงั้นตามนั้นแหละ
ใช่
ห้องนอนห้องแรกของบ้านค่ะ กว้างขวางโล่งสบาย สีขาวครีมทำให้บ้านดูโล่งกว้างมากขึ้นค่ะ และอันเนี้ยพิเศษมาก มีระเบียงด้วยจ้า ฮัลโหลเธอ รับลม รับลม ไว้รับลม รับลม ห้องนอนห้องที่2ก็กว้างเหมือนเดิมอีกแหละ น่าอยู่เหมือนเดิมอีกแหละ กระจกก็คือบานใหญ่มาก เลือกเอาเลยค่ะว่าอยากอยู่ห้องฝั่งหน้าบ้านหรืออยากอยู่ห้องฝั่งหลังบ้าน ห้องน้ำข้างบนก็ตกแต่งสวยงามค่ะ พร้อมอาบเลยค่ะ และนี่ก็คือหมู่บ้าน K.C. Ramintra ค่ะ เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และ 1 ที่จอดรถค่ะ มีพื้นที่อยู่ที่ 16 ตารางวาค่ะ สำหรับใครที่สนใจนัดดูบ้านทักเมทไซมาได้เลยค่ะ เราดูแลเรื่องสินเชื่อให้จนถึงวันโอนแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ปรึกษาได้ฟรีนะคะทักมาเลย